วันหยุดคราใดใจก็อยากจะไปเที่ยวภาคเหนือครับ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศเย็นๆเริ่มคลืบคลานเข้ามา พร้อมกับโปรยฝนจางๆ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ความสวยงามทางธรรมชาติ ให้กับสถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือได้เป็นอย่างดีครับ และยิ่งถ้าได้ไปกับเพื่อนรู้ใจกับพันธมิตรดีๆ ก็จะทำให้การท่องเที่ยวในครั้งนี้ ฟินแบบลืมไม่ลง บริษัทสยาม เค พี ดี จำกัด เที่ยวไทยไปยานใหญ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์และหน่วยงานพันธมิตร จึงได้จัดกิจกรรมคาราวานรถยนต์ ท่องเที่ยวในเส้นทางภาคเหนือตอนล่าง นครสวรรค์พิจิตรเพชรบูรณ์ สัมผัสอาหารถิ่นกิจกรรมชุมชนในพื้นที่ ไปเที่ยวทั้งทีทำดีร่วมกัน กับนักท่องเที่ยวต้นแบบ พร้อมรถยนต์คู่ใจทั้ง สิบห้า คัน โดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าบ้านที่น่ารัก นางสาวสุชารัตน์แสงอรุณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์ ที่พร้อมพาคาราวานรถยนต์นักท่องเที่ยวทุกคัน ไปชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ตลอด สาม วัน สอง คืน โดยจุดนัดหมายแรกของวันนี้เริ่มต้นกันที่ศาลเจ้าหน้าผา ศาลเจ้าที่มีความสวยงาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์แน่นอนว่าก่อนออกเดินทาง นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องมาสักการะขอพร เสริมมงคลเสริมชีวิต เพื่อให้การท่องเที่ยวในครั้งนี้ราบรื่นปลอดภัย และการปล่อยตัวคาราวานรถยนต์นักท่องเที่ยวทั้ง สิบห้า คันจะเริ่มต้นณจุดนี้ เพื่อเดินทางไปชมความงดงามของภาสาร อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Chapter ของประเทศไทย ต่อด้วยการกราบสักการะขอพรพระเกจิชื่อดังในจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน พร้อมด้วยชมความงดงามของมหาเจดีย์กลางน้ำที่มีความยิ่งใหญ่วิจิตรการตา เดินทางกันต่อไปชมความงดงามยิ่งใหญ่ของพระนอน พระพุทธไสยญาติองค์สีทองอาราม ณ วัดสุขุมาราม ที่มีขนาดยาวกว่า ห้าสิบห้า เมตร และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทย ก่อนจะปิดท้ายวันด้วยการชมความสวยงามของบึงสีไฟ แหล่งน้ำขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศที่มีเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ พร้อมอาหารค่ำในบรรยากาศแบบ บี ซี จี Picnic ที่แสดงถึงอัตลักษณ์อาหารชุมชนคนพิจิตรที่ทางททท.นครสวรรค์ได้เตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนได้อิ่มเอมไปพร้อมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็น ต้อนรับเช้าวันใหม่ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาพอดี จึงขอเริ่มต้นกิจกรรมวันนี้ด้วยการนำคาราวานรถยนต์นักท่องเที่ยว มุ่งหน้าสู่วัดดงกลางจังหวัดพิจิตรเพื่อร่วมตักบาตรทางน้ำยามเช้า โดยพระในวัดจะนั่งบิณฑบาตมาโดยเรือ นับเป็นกิจกรรมสายบุญหนึ่งเดียวในจังหวัดพิจิตรที่นักท่องเที่ยวทุกคนไม่ควรพลาด ต่อกันด้วยการเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยเวียดนามที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานเกือบร้อยปี พอตกบ่ายคาราวานรถยนต์นักท่องเที่ยวก็พร้อมใจกัน มุ่งหน้าสู่เขาค้อเพชรบูรณ์ ชมทุ่งดอกไม้หลากสีไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ ทุ่งดอกไม้ที่ปราณสะพรั่งเหมือนยกฮอกไกโดมาไว้บนยอดเขาในพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ และปิดท้ายวันกับการแวะชมความน่ารักของเหล่าบรรดาน้องแกะที่ม่อนแกะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของเขาค้อ เรียกได้ว่าวิวสวยบรรยากาศดีมีน้องแกะและมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ต้อนรับเช้าอันสดใสวันสุดท้ายของทริป ด้วยการเรียนรู้อดีตของเมืองเพชรบูรณ์ ณ พิพิธภัณฑ์หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย ศาลากลางหลังเก่าที่ถูกปรับปรุงให้เป็นหอโบราณคดี ที่จัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์และโบราณคดีของจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก่อนจะปิดท้ายทริปครั้งนี้ ด้วยการเดินทางไปชมมรดกโลกที่เพิ่งขุดพบเจอล่าสุด เมืองโบราณศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งอารยธรรมอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เขาคลังนอกเขาคลังใน สถูปขนาดใหญ่ที่ปัจจุบันเหลือเพียงฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์
ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อน้องอ้อยนะคะ เป็นวิทยากรของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ วันนี้จะมาขอเชิญชวนค่ะทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวชมที่นี่นะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีเทพนั่นเองเป็นอำเภอแรกที่จะไปส่วนของเมืองต่างๆ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในส่วนของตัวอำเภอศรีเทพค่ะ ก็จะมีเป็นโบราณสถานนะคะ ที่เก่าที่สุดนะคะก็คืออยู่ในยุคของทวารทวารวดีกับเขมรโบราณนะคะ ในส่วนของเมืองศรีเทพก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่แบ่งออกเป็น สอง เมือง ในส่วนของตัวเมืองในกับเมืองนอกค่ะ ที่เราอยู่ก็คือที่น้องอ้อยอยู่เนี่ยคือเป็นส่วนตัวเมืองในนะคะ จะมีตัวตัวโบราณสถานค่ะทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน คือตัวปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้องเขาคลังใน ซึ่งในนี้ก็จะมีรถรางบริการค่ะ ขึ้นชมฟรีนะคะ พาเที่ยวชมในส่วนของจุดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดเล็กอีกกระจายโดยทั่วให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน มีจักรยานนะคะให้เช่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือตัวโบราณสถานเขาคลังนอก ห่างจากข้างในตรงนี้ประมาณ สอง กิโลค่ะ เป็นมหาสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านมาเที่ยวชมกันได้นะคะ
ก็ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมเองก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็มาครั้งแรกก็ประทับใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส นะครับผม
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยมาเที่ยวเอ่อสถานที่มรดกโลกแบบนี้นะคะ ก็คืออลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวสถานที่แบบโบราณสถานหรือสถานที่แบบนี้นะคะ เชิญชวนนะคะว่าให้มานะคะ ครั้งหนึ่งให้มายิ่งดีเลยค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ พันธมิตรที่ดีกับคอททมาเสมอมานะคะ บริษัทสยาม เค พี ดี นะคะจำกัดและก็เที่ยวไปยานใหญ่นะคะ ซึ่งพานักท่องเที่ยวกลุ่มสมาชิกต้นแบบค่ะ เดินทางท่องเที่ยวในทริปนี้นะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ทางเราเองเนี่ยก็ได้การประสานงานนะคะ การจัดทำเส้นทางพร้อมนักท่องเที่ยวต้นแบบเนี่ยจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเดินทางอย่างไรให้ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกับการท่องเที่ยวไทยค่ะ อยากเรียนเชิญนะคะว่าเส้นทางดีๆที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้นะคะ เราอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะ สนใจขับรถเที่ยวเส้นทางระยะใกล้ๆนะคะ ตามเส้นทางที่เรานำเสนอไปเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครสวรรค์พิจิตรนะคะ หรือที่ททท.สำนักงานพิษณุโลกเพชรบูรณ์ก็ได้ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราจะได้ต้อนรับทุกท่านนะคะ ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ตามที่เส้นทางที่เราอยากนำเสนอค่ะ